สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ จักโมงครับพี่น้องนี่รอบเที่ยงแล้วมา นี่ละหิวเข่าวแล้วพี่น้องมากองทัพต้องเดินด้วยท้อง มาร้อยเลือดกันครับวันนี้ลาบร้อยเลือดลาบยโสธรริมทาง พุทธมณฑลสายสี่พี่น้องมาโอ้ แซ่บๆน้ำกัน มาแซ่บๆร้อยเลือดที่ผักครับ มีผักโหระพาครับนี่มีทุกอย่างอ่ะ ผักโหระพาแล้วก็กะหล่ำ อันนี้พริกสดนะกระเทียมครบสูตรครับพี่น้อง ข้าวเหนียว2 กระสอบมา ข้าวเหนียวมาจัดไป มาร้อยเลือด แซ่บพี่น้องผมตายไม่เอาเรื่อง เด็ด เด็ดมา ลาบเด็ดลาบยโสธรครับ สูตรเด็ด งานมาพริกเข้าไป พักนวลใส่เข้าไปพี่น้องแซ่บ มาแซ่บๆนะกันครับ ก็เรา กระหล่ำ ร้อยเลือดครับร้อยเลือด ลาบยโสครับแซ่บๆมาเลยของแท้ ผมใส่บ่เรื่องพี่น้อง ลาบยโส ของแท้ครับพี่น้อง ผมใส่บ่เรื่องครับ อร่อย มาพี่น้องมาแซ่บๆน้องกัน เที่ยงแล้วละบ่ายแล้วล่ะคือ ร้อยเลือดมา โหระพา เด็ดๆพี่น้องมา ยัง สด ผมใส่บ่เรื่องพี่น้อง มันแซ่บๆมา แต่ไม่เสียงรบกวนขออภัยพี่น้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้นะแซ่บๆเอาคำเหนือพี่น้องมาแซ่บๆมากัน